โรงเรียนบ้านหนองแวงเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 205 คน ตั้งอยู่เลขที่ 97 หมู่ 10 ตำบลหนองกุง อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ กลุ่ม CEO บุรพาโนนคูณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยการบริหารงานของนายสุทธิชาติพิมพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวง โรงเรียนบ้านหนองแวงเป็นโรงเรียนดีประจำตำบล โดยยึดหลักผู้เรียนและห้องเรียนเป็นฐาน คือการพัฒนาผู้เรียนและห้องเรียนให้มีคุณภาพ ดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิกาแซ่เตีย ครูโรงเรียนบ้านหนองแวง วิชาเอกภาษาอังกฤษ เป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหนองแวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนคุณภาพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ
ด้านที่ 1 ข้อมูลพื้นฐานห้องเรียน มีป้ายชื่อชั้นเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น หรือป้ายชื่อครูที่ปรึกษา ป้ายสถิติแสดงการมาเรียนของนักเรียน ป้ายแสดงข้อมูลเพื่อนร่วมชั้นเรียน และแบบบันทึกข้อมูลแสดงน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียน ด้านที่ 2 แหล่งสืบค้นข้อมูลหรือแหล่งเรียนรู้ มีมุมส่งเสริมการอ่าน มีการบันทึกการสืบค้นโดยใช้ระบบ ICT มีสื่อการเรียนรู้ที่จัดหาไว้เพื่อพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ มีมุมเกมการศึกษาสาระการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มพูนทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียน และสมุดบันทึกการใช้แหล่งเรียนรู้ ด้านที่ 3 การตกแต่งห้องมีความเหมาะสม การตกแต่งห้องมีความเหมาะสม มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีป้ายคำขวัญของห้องเรียนที่นักเรียนมีส่วนร่วมในการคิด มีข้อตกลงของห้องเรียนที่นักเรียนควรถือปฏิบัติ มีมุมสำหรับสุขนิสัย เช่น มุมสวยหล่อของนักเรียนหญิงและนักเรียนชาย มีที่จัดเก็บแก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้า มีชั้นวางรองเท้า จัดรองเท้าเป็นระเบียบเรียบร้อยและเหมาะสม ด้านที่ 4 บรรยากาศเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ การจัดโต๊ะครู โต๊ะนักเรียน เป็นระเบียบ มีความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีแสงสว่างเพียงพอในการจัดการเรียนการสอน ไม่มีเสียงรบกวนผู้เรียน ไม่มีกลิ่นรบกวนผู้เรียน มีที่เก็บเครื่องมือทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยและเหมาะสม ด้านที่ 5 ป้ายนิเทศให้ความรู้ทันต่อเหตุการณ์เป็นปัจจุบัน มีมุมประสบการณ์ที่นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม มีป้ายนิเทศตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ป้ายนิเทศแสดงผลงานนักเรียน ป้ายนิเทศให้ความรู้ที่ทันเหตุการณ์ และมีป้ายบุคคลสำคัญ ด้านที่ 6 วัสดุอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องเรียน มีนาฬิกาประจำห้องเรียนที่ใช้ได้ มีตารางสอนประจำห้องเรียนที่ชัดเจน มีตู้หรือชั้นเก็บสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสม มีปฏิทินปีปัจจุบัน มีสื่อเทคโนโลยีที่จำเป็นและเหมาะสม ด้านที่ 7 การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในห้องเรียน มีตารางรับผิดชอบการทำความสะอาดห้องเรียน และบริเวณที่รับผิดชอบ มีสมุดบันทึกความดี สมุดบันทึกการออม มีการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาประยุกต์ใช้อีก เพื่อให้นักเรียนเล็งเห็นความสำคัญและประโยชน์จากวัสดุที่เหลือใช้ และมีการใช้สื่ออุปกรณ์การเรียนอย่างประหยัดและเหมาะสม ด้านที่ 8 การนำเสนอผลงานเด่นของห้องเรียน มีการนำเสนอผลงานของนักเรียน ผลงานของครู การนำเสนอผลงานนักเรียนระดับเขตพื้นที่ ผลงานของครูระดับเขตพื้นที่ มีการนำเสนอผลงานครูและนักเรียนที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสร้างแรงเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองต่อไป ห้องเรียนที่จะเป็นห้องเรียนคุณภาพนั้น ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา หรือผู้บริหารสถานศึกษา เพราะทุกคนคือองค์ประกอบที่สำคัญที่จะขับเคลื่อนให้ห้องเรียนของเรา เป็นห้องเรียนที่มีคุณภาพ ขอบคุณค่ะ